สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับรายการคุยสบายสไตล์สพร
สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักค่ะ พบกับรายการคุยสบายสไตล์สพรกับครูกิฟนะคะ เป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะ บ่ายๆแบบนี้เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสิบนาทีค่ะ หลายๆคนน่าจะทราบกันดีว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ นอกจากจะเป็นวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีแล้วนะคะ ยังมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันค่ะ คุณผู้ฟังคือเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะในวันที่ สอง เมษายนของทุกปี ซึ่งสาเหตุที่ครูกิฟเลือกเรื่องราวของสมเด็จพระเทพมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ฟังในวันนี้เพราะอยากจะนำเสนอถึงพระราชกรณียกิจแล้วก็พระปณิธานที่พระองค์ท่านทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาความรู้แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมรักการอ่านให้กับเด็กและเยาวชนรวมถึงประชาชนชาวไทยนะคะ ต้องขอบอกว่าวันที่ สอง เมษายนของทุกปีเนี่ยนับเป็นวันที่สำคัญที่กระทรวงศึกษาธิการของเราค่ะกำหนดให้เป็นทศวรรษแห่งการอ่านเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะเพื่อส่งเสริมการอ่านแล้วก็เป็นวาระแห่งชาติด้วยโดยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนทุกช่วงวัยนะคะต้องบอกว่านอกเหนือจากพระราชกรณียกิจด้านส่งเสริมการอ่านของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยพระองค์ยังทรงมุ่งมั่นในการที่จะปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนมีนิสัยรักการอ่านตั้งแต่วัยเด็กเลยค่ะเพื่อที่จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็นำความรู้ไปพัฒนาประเทศชาติได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ โดยพระองค์ท่านค่ะมีพระราชดำริในการให้จัดทำโครงการจัดสร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติในมิ่งมงคลสมัยที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ สามสิบหก พรรษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะคุณผู้ฟังโดยมีการก่อสร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีรุ่นแรกจำนวน สามสิบเจ็ด แห่งค่ะต้องบอกว่าตอนนั้นครูกิฟก็ยังเด็กอยู่เลยนะคะยังยังไม่ทันห้องสมุดประชาชนรุ่นแรกเหมือนกันยังไม่เคยได้ไปเยี่ยมเยียน ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีรุ่นแรกทั้ง สามสิบเจ็ด แห่งนี้นะคะซึ่ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมาค่ะก็ได้ดำเนินการจัดตั้งมาอย่างจนต่อเนื่องเลยจนถึงในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถึงลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วนะคะโดยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้อัญเชิญลายพระหัตถ์ข้อความร่วมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้พร้อมพระนามาภิไธยย่อสอทอประดิษฐานไว้ณห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีทุกแห่งด้วยรวมทั้งบนปกของหนังสือที่ระลึกที่จัดพิมพ์และพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดทำเข็มพระนามาภิไธยย่อสอทอสำหรับมอบเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้มีอุปการะคุณต่อห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีแต่ละแห่งด้วยซึ่งคุณผู้ฟังหลายๆท่านที่เคยเข้าไปเยี่ยมชมหรือไปเยี่ยมเยียนห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีแต่ละแห่งเนี่ยจะทราบได้เลยว่านอกจากจะเป็นศูนย์ข่าวสารข้อมูลของชุมชนเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ค้นคว้าวิจัยต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งความรู้นะคะส่งเสริมการเรียนรู้ของชุมชนสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายโดยห้องสมุดเนี่ยอาจจะดำเนินการเองหรือประสานอำนวยความสะดวกให้ชุมชนก็ได้ทำให้เกิดกระบวนการเชื่อมโยงกันระหว่างห้องสมุดกับชุมชนนะคะซึ่งสำนักงานกศน.ของเราเนี่ยก็ตระหนักถึงพระหทัยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความห่วงใยในพระสกนิกรของพระองค์อย่างถ่องแท้นะคะจึงได้อนุมัติค่ะให้สถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ดำเนินการโครงการวันรักการอ่านเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นซึ่งเป็นโครงการดีๆของสพรที่ครูกิฟจะมาแจ้งรายละเอียดให้ทุกท่านได้ทราบในวันนี้นั่นเองค่ะโดยกำหนดจัดงานในปีนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัยค่ะหรือท้องฟ้าจำลองที่ ถนนสุขุมวิทนะคะเขตคลองเตยนี่เองโดยจะเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะคะก็ต้องแจ้งให้พี่น้องชาวกศน.ได้รับทราบโดยทั่วกันซึ่งปีที่แล้วก็มีการจัดงานนี้ขึ้นมาเหมือนกันแต่จัดที่ศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิตนะคะใครที่ได้เคยมาร่วมงานในปีที่แล้วก็จะทราบกันดีโดยในปีนี้ค่ะเรายังคงกิจกรรมสำคัญสามกิจกรรมหลักๆก็คือ หนึ่ง การจัดแข่งขันตอบคำถามจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนนะคะโดยจะแบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโดยแบ่งการแข่งขันเป็น ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดทั้งสิบแปดกลุ่มโซนนะคะที่เราทราบกันดีสำหรับชาวกศน.ก็จะจัดการแข่งขันแล้วก็ส่งผลการแข่งขันค่ะโดยเราจะมอบเอ่อเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลสูงสุดของแต่ละระดับทั้งสิบแปดกลุ่มโซนซึ่งตอนนี้ครูกิฟได้รับรายงานจากแต่ละกลุ่มโซนเข้ามาเกือบครบแล้วว่าได้ดำเนินการจัดการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะคะเยี่ยมมากๆเลยก็ เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เห็นว่าสำนักงานกศนเรารวมถึงนักศึกษากศนเนี่ยสนใจนะคะ แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับการอ่านสารานุกรม ถึงได้มาแข่งขันตอบคำถามกันได้ แล้วก็เห็นว่าในทุกกลุ่มโซนเนี่ยคะแนนออกมาดีด้วยนะคะสำหรับในการแข่งขันแต่ละระดับ ซึ่งน้องๆที่ได้รับรางวัลคะแนนสูงสุดในแต่ละระดับของแต่ละภาคก็จะเข้ามารับเกียรติบัตรในวันที่ สอง เมษายนนี้ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะส่วนกิจกรรมที่สองค่ะ เป็นการจัดแสดงนิทรรศการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ของบ้านหนังสือชุมชนอ่าอันนี้ครูกิฟคัดเลือกจากบ้านหนังสือชุมชนที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นนะคะ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์อย่างเช่นได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ หรือได้รับการสนับสนุนโครงการชุมชนอุดมปัญญานะคะ ที่มีความพร้อมที่จะมาจัดแสดงนิทรรศการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับเราจะเชิญมาจัดนิทรรศการในวันที่ สอง เมษายนด้วย ซึ่งรูปแบบเนื้อหาการจัดกิจกรรมก็จะจำลองบ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่ดำเนินการในบ้านหนังสือชุมชนนั้น พร้อมฐานการเรียนรู้สนุกๆมาให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยค่ะ เรียนเชิญนะคะสำหรับใครที่ว่างในวันที่ สอง เมษายนลองเข้าไปดูโครงการดีๆของสพรที่เราจัดขึ้น สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมในบูธนิทรรศการของเราในทุกบูธได้เลย ก็จะมีบ้านหนังสือชุมชนหลักๆในตอนนี้ประมาณ สี่ แห่งนะคะ ที่จะมาเข้าร่วมจัดนิทรรศการให้เราได้รับชมกันค่ะส่วนกิจกรรมที่สามจะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชนภายใต้โครงการชุมชนอุดมปัญญาค่ะ ก็จะเป็นบริษัทมติชนที่ปีนี้ได้เข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนหนังสือให้กับบ้านหนังสือชุมชนทั่วประเทศเลยนะคะ ของสำนักงานกศนที่เราดูแลอยู่โดยทยอยจัดส่งหนังสือที่ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีอุปการะคุณที่อยากจะส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กและเยาวชนในชนบทค่ะ ก็จะบริจาคเป็นหนังสือหรือเป็นทุนทรัพย์ต่างๆ ซึ่งเครือมติชนเขาก็ดำเนินการจัดส่งให้ถึงบ้านหนังสือชุมชนของเราเลยตอนนี้ได้รับไป เอ่อเยอะเลยนะคะ หลายคาดว่าเป็นเป็นร้อยแห่งที่ได้รับการสนับสนุนในส่วนตรงนี้แล้ว แล้วก็สามารถนำหนังสือเหล่านี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ได้จริงในกิจกรรมของบ้านหนังสือชุมชนเลย ขอบพระคุณเครือมติชนด้วยที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆของสำนักงานกศนนะคะโดยบรรยากาศภายในงานค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจัดขึ้นณศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเอกมัยหรือท้องฟ้าจำลองนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆสำหรับปีนี้ที่ทางสำนักงานกศนและทางสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ได้ดำเนินการจัดให้กับทุกคนนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ในทุกแพลตฟอร์มและช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Facebook Fanpage ค่ะ ของสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้และ Facebook Fanpage ของศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางหลักที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระทรวงศึกษาธิการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง นะคะ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่เราจะพูดคุยกันได้ในทุกๆสัปดาห์นะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็ครูกิฟจะมีเรื่องราวดีๆ มาให้คุณผู้ฟังได้ฟังอีกมากมายเลย แล้วพบกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ